ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลาย ผมขอต้อนรับท่านทั้งหลายด้วยคำว่า ทหระสามเณรา ถ้าเคยเรียนบาลีมาแต่ก่อน ย่อมคุ้นเคยกับคำนี้มากที่สุด ทหระสามเณรา แปลว่าภิกษุหนุ่มและสามเณรน้อย วันนี้ <coughs> ขอแสดงความยินดี กับท่านทั้งหลาย ที่ได้ มา ในสถานที่นี้ เพื่อ ฟัง สิ่งที่รู้สึกว่า จำเป็น มันมีประโยชน์นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะ ธรรมะ ซึ่งขอสรุปความ สั้นๆที่สุดเป็นคำพูดสั้นๆที่สุด ว่าความถูกต้อง ขอให้ไป สังเกตศึกษาดู ด้วยสติปัญญาของตนเองอย่างเป็นอิสระ ว่าคำพูดคำนี้มันมี ความจริงมีอำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไร แล้วก็จะได้รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็จะสำเร็จประโยชน์ คำว่าความถูกต้องความถูกต้อง มันมีความหมายเท่าไรสำหรับใคร มันสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตทุกทุกชีวิต เพราะว่าถ้าไม่มีความถูกต้องมันก็คือความตาย มันตายแน่แน่และมันก็ตายทันเวลาด้วย ไม่มีความถูกต้องทางวัตถุ เมื่อเกิดเรื่องกับวัตถุนั้นๆสิ่งของนั้นๆจนตาย ไม่ถูกต้องทางกาย มันก็ต้องตาย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ถูกต้องทางจิตมันก็คิดผิดไม่ถูกต้องทางสติปัญญา มันก็มีความคิดมีความเชื่อมีอะไรผิดผิดผิดไปหมด ถ้ายังมีความถูกต้อง ทาง ความเป็นตัวตนความมีตัวตน ในที่สุดก็มีความถูกต้อง ทางความว่าง จากตัวตน กระทั่งข้อสุดท้าย ก็มีความถูกต้อง ทางความหลุดพ้นความหลุดพ้นเนี่ยมันสำคัญ สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสนิพพานเป็นที่ออกไปจากทุกข์ทั้งปวงมันคือความหลุดพ้น นั่นขอให้ได้มีความถูกต้องทางวัตถุทางกายทางจิตทางสติปัญญา ทางตัวตน ทางที่ สูงขึ้นไป เป็นความว่าง แม้แต่ว่างก็ต้องว่างให้ถูกต้องแล้วก็มีความหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวง นี่มันสำคัญเท่าไรมันสำคัญกี่มากน้อย ถ้าไม่มีความถูกต้องมันก็คือความตาย หรือความมีชีวิตอยู่ด้วยความยุ่งยากลำบากคือเป็นทุกข์ ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันหมดปัญหาโดยประการทั้งปวง แล้วก็เป็นอยู่ด้วยความสุขความสงบเย็นและความเป็นประโยชน์ มันอยู่กันอย่างเป็นสุข สงบเย็น แล้วก็เป็นประโยชน์แก่กันและกันทุกคน ขอให้จำคำสองคำนี้ไว้ดีๆเลยว่าสงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย ไม่ใช่สุขสงบเย็นเฉยๆ มันยังเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์แก่ทุกคนแก่ทุกคนด้วยนี่เรียกว่า อานิสงส์สูงสุดของความถูกต้องคือความสงบเย็นและความเป็นประโยชน์ มีความสุขสงบเย็นแล้วจะเอาอะไรกันอีกนะ ถ้าไม่มีความถูกต้องมันก็มีแต่ปัญหา เพราะฉะนั้นขอให้ได้ความหมายเต็มที่ความหมายสมบูรณ์ที่สุด มันจะมี ความสุขความสงบเย็นหรือความสดชื่น แจ่มใส พูดให้ลึกลงไปก็มีความสะอาดสว่างสงบ เอาแต่ความสะอาดก็ถมไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันมีแต่ความสกปรกสกปรกทางกายทางจิตทางความคิดเห็นทางอะไรมันมีแต่ความสกปรก ถ้ามันถูกต้องมันก็สงบเย็นสะอาด สดชื่นและแจ่มใส ไม่มีความถูกต้องมันแจ่มใสไม่ได้คนเราต้องมีความถูกต้องความถูกต้อง นี่ทั้งโลกทั้งโลกทั้งจักรวาลมันไม่มีความถูกต้องมันไม่มีความถูกต้อง ทางเศรษฐกิจก็ไม่ถูกต้องทางการเมืองก็ไม่ถูกต้องทางการสังคมก็ไม่ถูกต้องมันก็มีแต่ความผิดพลาดยุ่งยากลำบากระส่ำระสาย กระทั่งความตายในที่สุดตายอย่างเลวที่สุด มันจะเป็นการตายอย่างเลวที่สุดคือตายไปด้วยความทนทุกข์ทรมาน เต็มไปด้วยปัญหา ท่านขอให้สนใจในคำพูด คำเดียวว่าความถูกต้องอย่าหัวเราะเยาะดูหมิ่นเดี๋ยวนี้มันไม่มีความถูกต้องนะ ที่ตัวของ เราเองทุกคนที่มันไม่มีความถูกต้องนะ มันก็มีแต่ความผิดพลาดมันก็มีแต่ความทุกข์และปัญหาไม่รู้จักสาง จึงขอให้สนใจแต่ว่าถ้ามันถูกต้องแล้วมันจะสงบเย็นเป็นสุขเป็นประโยชน์ กันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลกนี้ทั้งจักรวาลนี้ทั้งเมืองสวรรค์ทั้งเมือง มนุษย์ทุกๆแห่งมันจะมีแต่ความสงบเย็นและความเป็นประโยชน์ ขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักคำพูด เพียงคำเดียวสั้นๆแล้วฟังดูแล้วไม่น่าสนใจอะไรมันเพียงถูกต้องมันเพียงแต่ถูกต้องมันเพียงแต่ถูกต้องแล้วมันก็คิดโง่โง่ไปอย่างนี้ คือคนโง่ที่สุด มันดูถูกคำว่าความถูกต้อง ความถูกต้องนั้นจะเป็นบาลีพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสัมมัตตะ ช่วยจำไว้หน่อยว่าสัมมัตตะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้สัมมัตตะ แปลว่าความถูกต้องความถูกต้อง เพราะมันประกอบอยู่ด้วย คำว่าสัมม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 า10 คำถึง10 คำรวมกันเป็น10สัมมาแปลว่าความถูกต้อง ถ้าเคยเรียนนักธรรมมาบ้างแล้วก็คงจะพอจะรู้แต่ว่าอย่างน้อย อย่างมากมันจะรู้สัก8 คำ เพราะมันมีมากถึง10 คำ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธินี่8 คำแล้วโดยเหตุ แล้วมันยังมีโดยผลอีก2 คำคือสัมมาญาณะถูกต้องโดยญาณโดยวิปัสสนาญาณแล้วก็สัมมาวิมุตติ ถูกต้องโดยความหลุดพ้น นี่สัมมาสัมมาสัมมา10 คำเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีอะไรเหลือหรอ ถูกต้อง10 อย่าง10 ประการ รวมกันเข้าเป็นคำ พูดคำเดียวเรียกว่าสัมมัตตะ ภาษาบาลีแต่โบราณกาลดึกดำบรรพ์ไหนมาก็ตามที่ ภาษาอินเดียภาษาที่เนื่องด้วยชนชาวอินเดีย มันก็นิยมคำว่าสัมมาสัมมาสัมมาเป็นคำให้พร ว่าถูกต้องเหมือนกับคำว่าสวัสดีสวัสดีมันถูกต้องมันถูกต้อง เอาทุกๆถูกต้องมารวมกันทุกๆสัมมาก็แปลว่าสัมมาก็เรียกว่าสัมมัตตะคือความถูกต้อง ถ้ามันถูกต้องทางวัตถุ มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากลำบากในทางวัตถุ จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรก็ไม่ค่อยมีก็ไม่มีถ้ามันมีความถูกต้องทางวัตถุ ถ้าถูกต้องทางกายร่างกายก็สบายดีร่างกายก็สบายดีแม้แต่ ผายลมตดออกมามันก็ยังไม่เหม็นนะถ้ามันมีความถูกต้องทางร่างกาย ถ้ามันมีความถูกต้องทางร่างกายผายลมตดออกมามันก็ยังไม่เหม็น นี่เพราะมันมีความถูกต้อง ถูกต้องทางกาย ซึ่งเป็นภายนอกแล้วถูกต้องทางจิตซึ่งความเป็นคิดเป็นความคิดความนึกคือกำลังใจ จิตก็ถูกต้องกำลังจิตก็ถูกต้องแล้วก็ ทางสติปัญญานี่มันแตกฉานแตกฉานในทางสติปัญญาคือสติปัญญาก็ถูกต้อง ไม่ใช่จิตจะถูกต้องอยู่เฉยๆทางสติปัญญา อันประณีตอันสุขุมมันก็ถูกต้องแล้วก็มีความถูกต้องต่อไปต่อไป ให้ถูกต้องทางความมีตัวตนดำรงตนอยู่อย่างไรมีชีวิตอย่างไรดำรงตนอยู่อย่างไรก็เรียกว่าถูกต้องโดยทาง ความ มีตัวตน ละความผิดพลาดได้หมดก็เหลือแต่ความถูกต้องก็มีตัวตนอันถูกต้อง แล้วมันก็เกิดเป็น ความว่าง จากความทุกข์ขึ้นมา สุญญตาว่างจากความทุกข์ขึ้นมาเกิดเป็นความว่าง ถูกต้องขึ้นมาแล้วก็มีความหลุดพ้นหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้นจากความ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงขึ้นมาเป็นความถูกต้อง ขั้นสุดท้ายก็ว่าได้ก็คือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นความถูกต้องสูงสุดอันดับสุดท้ายถูกต้องโดยทุกๆประการ นี่แหละคือความถูกต้องจงระวังให้มีครบถ้วนทั้งทางวัตถุ สิ่งของทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสติปัญญาทั้งความมีตัวตน ทั้งความว่างและทั้งความหลุดพ้น ขอต้อนรับ เธอทั้งหลาย ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวว่าความถูกต้อง อย่าประมาทอย่าอวดดี อย่ามองเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย เล่นเล่นเรื่องเดียวมันเรื่องเดียวก็จริงมันครอบงำหมด พระพุทธคือความถูกต้อง พระธรรมคือความถูกต้องพระสงฆ์คือความถูกต้อง รวมกันแล้วเป็นความถูกต้องสูงสุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใดหมดกายสิทธิ์ คือคงกระพันชาตรีที่สุด แต่ความถูกต้อง ไม่ถูกต้องมันก็เหลวแหลกเที่ยวประเดี๋ยวประดาวมันก็สูญหายไปถ้ามันถูกต้องมันคงกระพันชาตรีเป็นนิรันดร เพราะฉะนั้นขอให้มีความถูกต้องมีความถูกต้อง จนกระทั่งถึงความหลุดพ้นออกไป นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ว่าชีวิตทุกๆชีวิต พึงบรรลุพึงปรารถนาพึงมี พึงได้รับผลเป็นความสงบสุขแล้วก็เป็นประโยชน์ ที่นี่ สิ่งที่ เป็นข้าศึกทำให้ไม่ประสบความสำเร็จก็อยากจะชี้ความไม่ถูกต้อง ลงไปที่ ความตกอยู่ใต้อำนาจของระบบประสาท นี่ก็เป็นคำพูดรวบรัดรวบรวมหมดเพียงคำเดียวเหมือนกันถ้าตกอยู่ใต้อำนาจของระบบประสาท มันก็เป็นความผิดพลาด ต้นตอและความผิดพลาดตลอดกาลกระทั่งมีนรก นิรันดรนรกนิรันดร เป็นที่ปรารถนา ระบบประสาทนั่นคือสิ่งที่มันจะรู้สึกได้ทางประสาท ถ้าตกอยู่ใต้อำนาจของความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทแล้วมันก็เฉไปในทางผิดทั้งนั้น ระบบประสาทเนี่ยเป็นของ สำคัญตรงกันข้ามยิ่งกว่าความถูกต้อง ระบบประสาท ที่เป็นธาตุของความอร่อยอร่อย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทำอะไรอะไรสักนิดหนึ่งก็ต้องมีความถูกต้อง แม้แต่ไอ้หนุ่มมันตอกหลักควาย มันก็ยังความอร่อยมันก็ยังต้องการความอร่อยอร่อย ตอกลงไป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 อร่อยไปพลางนั่น สันดานของปุถุชนมันเป็นอย่างนั้นมันต้องการแต่ความอร่อยอร่อย ทางระบบประสาท อะไรอะไรมันก็เอาแต่ความอร่อยอร่อยทางความรู้สึกทางระบบประสาท ถ้าจะพิจารณาจารณัยให้มากมายก็อีกหลายร้อยอย่างหลายพันอย่างหลายสิบอย่าง แม้แต่ว่า มันจะ ถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะ มันก็ยังต้องการความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท สัตว์เดรัจฉาน จิ้งหรีดเรไรมันร้อง เมื่อมันมีความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทเรไรร้องริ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 ง จิ้งหรีดร้องแจ๊กแจ๊กไปนี่ แล้วก็กบร้องอบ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 นี่มันก็เพราะมันกำลังมีความรู้สึกอร่อยอร่อยทางระบบประสาทแก่ระบบประสาท เนี่ย แมวมันมาเคลียร์แข้งเคลียร์ขาเพราะมันได้รับความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท สุนัข มันมา เบียดเราเพราะมันได้รับความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทมันหอน เพราะมันได้รับความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท กระทั่งความรู้สึก ทาง ของสัตว์ทุกตัวของสัตว์ใหญ่สัตว์ม้าช้างม้าวัวควายอะไรก็ตามถ้ามันมีความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทเกิดขึ้น มันก็ทำการร้องหรือทำการกระทำอะไรก็ตามมันเป็นที่เป็นความอร่อยอร่อยแก่ระบบประสาท เรามาทุ่มน้ำให้รู้ให้อร่อยแก่ระบบประสาทเมื่อว่ายน้ำมันก็ว่ายน้ำเล่น มันก็มี ความ รู้สึกที่เรียกว่ามันมีค่าสูงสุด ในเวลานั้น เพราะมันอร่อยอร่อยแก่ระบบประสาทแม้กระทั่งถึงเรื่องทางเพศทางกามารมณ์ ทางบีบนวดได้รับความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท มันจะดื่มกินอะไรมันอร่อยอร่อยทางระบบประสาทคอยลองคิดดูเถอะว่า มันสำคัญเท่าไรมันครอบงำ ทั้งหมดเท่าไร กระทั่งเรื่องทางเพศ เรื่องทางเพศเรื่องดนตรีกรีฑาเรื่อง ของอร่อยของมันแม้แต่ คนที่ซดน้ำแกงซดเหล้านี่มันก็ยังต้องการความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท เรียกว่ามัน ครอบงำโลกครอบงำโลก อร่อยอร่อยทางระบบประสาทเพียงคำเดียว ครอบงำโลกทั้งโลก ท่านจึงสอนให้ภิกษุหนุ่มและสามเณรระวังอันตราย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  ของภิกษุหนุ่มและสามเณรก็คือระบบประสาทนี่เอง ระบบประสาทที่มันจะครอบงำเอา แม้แต่ว่า คำมันกระโศกกระโดก มันหยาบคายหรือมันหยาบคายอย่างน่าเกลียดหรือไม่น่าเกลียดก็แล้วแต่ แม้แต่จะถ่ายอุจจาระ ก็มันยังต้องการให้อร่อยแก่ระบบถ่าย ปัสสาวะถ่ายอุจจาระมันก็ต้องการให้อร่อยแก่ทวารจะเป็นที่ถ่าย มันตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาสักเท่าไหร่ แม้แต่ถ่ายอุจจาระมันก็ยังต้องการให้อร่อยแก่ระบบถ่ายปัสสาวะ อร่อยแก่ระบบถ่ายอุจจาระ เรื่องนี้นักปราชญ์ที่มีความรู้ทางจิตก็ใช้ อธิบายกัน เป็นคำพูดสรุปความ ในภาษาธรรมะของเรา เราก็เรียกว่ามันเป็น ความทุกข์ มันเป็นความทุกข์แล้วก็จะเกิดผลตามมาเกิดผลตามมาเป็นความทุกข์ เรียกว่ากามารมณ์ หรือกามภพ ถ้ามันมีมาเป็นอยู่ประจำก็เรียกว่าเป็นกามภพเป็นกามภพเกิดขึ้นเกิดขึ้น เป็นกามารมณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้น มันก็มีความตกอยู่ใต้อำนาจ มันสูญเสียอิสรภาพ ที่มันต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของระบบประสาท แล้วมันก็ ซบเซาซบเซาถ้ามันตกอยู่ใต้อำนาจของระบบประสาทแล้วมันมัวเมามันซบเซา แล้วมันก็สกปรกด้วยมันสกปรกแสนที่จะสกปรกด้วยเพราะมันตก อยู่ภายใต้อำนาจของกามารมณ์จนสิ้นเชิง มันเสียโอกาสที่เกิดมา เราเกิดมาเพื่อจะพบกับความสะอาดความสว่างความสงบมันก็เสียโอกาสหมด มันมาตกอยู่ภายใต้อำนาจของกามารมณ์สกปรกไปเสียหมดนี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นขอให้รักษาว่าอย่าให้มันตกลงไปในกามารมณ์หรือในกามภพ ความเป็นกามความเป็นกาม เป็นความผิดพลาดของชีวิตคือชีวิตกำลังมีความสกปรก สูญเสียอิสรภาพเสรีภาพ จะต้องมีความถูกต้องมีความถูกต้องทาง วัตถุทางกายทางจิตอย่างที่กล่าวมาแล้วให้มันเป็นความถูกต้อง ให้ทุกคนได้รับพรอันประเสริฐของความถูกต้องความถูกต้อง ไม่มีอะไรที่จะเป็นความผิดพลาด เรียกว่าสัมมัตตะ แปลว่าความถูกต้องถ้าตรงกันข้ามเรียกว่ามิจฉตะ มิจฉตะคือความผิดพลาด สัมมากับมิจฉาต่างอย่างตรงกันข้ามถ้าสัมมาสัมมามันก็ดีก็ถูกก็ควร มีความสะอาดสว่างสงบเป็นผล ถ้าเป็นมิจฉาเป็นมิจฉาแล้วก็มีความสกปรกมัวเมาเศร้าหมองเป็นผล เกิดมาก็ไม่เหมือนกับได้เกิดมาคือไม่มีค่าเท่ากับเกิดมามันก็เสียชาติเกิดถ้ามันไม่ได้รับความถูกต้อง เราจะเห็นว่าโลกนี้มันกำลังไม่มีความถูกต้อง มันไม่มีความถูกต้อง ทางการเศรษฐกิจทั่วไปทั้งโลกทางการเมือง ทั่วไปทั้งโลก ทางการสังคม จริยธรรมศีลธรรม มันก็ไม่มีความถูกต้องทั่วไปหมดทั้งโลก มันก็ได้รับผลเป็นปัญหาเป็นปัญหาความยุ่งยากลำบากทุกอย่างทุกประการ ทั่วกันไปทั้งโลกทั่วกันไปทั้งโลก ทั้งจักรวาลมันเนื่องมาแต่ ความเป็นมิจฉตะคือความไม่ถูกต้อง ถ้าเคย เล่าเรียนมาบ้างแล้วคงจะเคยได้ยินคำว่าสัมมาสัมมาสัมมาความถูกต้อง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ มันแปลกออกไปสองอย่างที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังคือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติมันถูกต้องทางญาณ ทางทัศนะทางวิปัสสนาแล้วก็ถูกต้องทางความหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวงเป็นพระนิพพาน นิพพานะประโยสานา มีพระนิพพานเป็นประโยสาร ก็มีความถูกต้อง <coughs> จึงขอท้าทายว่าอะไรนะที่มันจะสูงสุดไปกว่าความถูกต้อง อะไรมันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเฉียบขาดไปกว่าความถูกต้อง พอไม่ถูกต้องแล้วก็มีแต่ความทุกข์ แน่นอนแหละทันที ถ้ามีความถูกต้องแล้วก็หมดปัญหาไม่มีความทุกข์แน่นอนแหละทันที ความศักดิ์สิทธิ์ในข้อนี้มันเหลือที่จะกล่าวมันเหลือที่จะกล่าวเป็นคำพูดแต่มันเป็นคำพูดดู ฟังดูแล้วแค่ง่ายง่ายสั้นๆรุ่นๆว่าความถูกต้องความถูกต้องเดาเอาก็ได้ แต่ก็ไม่รู้อะไรเป็นความถูกต้องแต่มันก็เดาเอาได้ทั้งนั้นความโง่ของคนเรามันไม่รู้จักความถูกต้องมันก็เดาว่าถูกต้องถูกต้องมันโมเมว่าถูกต้องถูกต้องมันเป็นอย่างนี้กันเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นขอให้มีความถูกต้องถูกต้อง กำหนดได้ที่ว่ามันไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาไม่มีความยุ่งยากไม่มีความลำบากไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้น นี่เรียกว่าความถูกต้องศักดิ์สิทธิ์สูงสุดยิ่งกว่าสิ่งใด ให้พระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้ารวมกันทั้งหมดทั้งหมดของพระเป็นเจ้ามันก็ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์เข้มแข็งเหมือนกับความถูกต้อง เพราะว่าบางทีพระเป็นเจ้าก็ลำเอียงพระเป็นเจ้าก็ทำตามอารมณ์ พระเป็นเจ้าอย่างที่เขาพูดกันอยู่นั่น ชอบการเซ่นสรวงชอบการอ้อนวอนชอบการอะไรอยู่มันไม่ถูกต้องมันไม่จริงจัง ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันจริงจังพระเป็นเจ้าก็ยังไม่รับสินบน มันก็เลยมีความถูกต้องสูงสุดได้โดยแท้จริงนี่เรียกว่าความถูกต้องความถูกต้อง ใครมีความถูกต้องชนิดนี้จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นไม่ระคายขนเลยเพราะมันมีแต่ความถูกต้อง ความถูกต้องเป็นพระพุทธความถูกต้องเป็นพระธรรมความถูกต้องเป็นพระสงฆ์ เราไม่ไว้ใจความถูกต้องของพระเป็นเจ้าเพราะยังมีความลำเอียงอยู่บ่อยๆนี่ก็ได้ยินได้ฟังพระเป็นเจ้าบางทีก็รับสินบนบูชายัญอย่างนี้มันก็ รู้เอาเองว่ามันยังไม่ถูกต้อง ถ้ามันถูกต้องมันต้องเป็นอิสระมันต้องสะอาด มันต้องเฉียบขาด ในการที่จะให้ผล เป็นความไม่มีทุกข์เป็นความไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นขอให้เธอทั้งหลายทุกคน จงต้อนรับเอาสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องหรือสัมมัตตะสัมมัตตะสัมมัตตะ เป็นคำบาลีของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เอง มีที่อ้างมีที่มาในพระไตรปิฎกทั่วๆไป แล้วก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่ทั่วๆไปในหมู่คนที่มีการศึกษาว่า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ ใครไม่เคยได้ยินได้ฟังคำเหล่านี้ไม่รู้เรื่องคำเหล่านี้ก็ต้องเรียกว่าเสียชาติเกิด มาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา จึงต้องเข้าใจคำว่าสัมมาสัมมาสัมมาทั้ง10คำนี้ให้เป็นที่ชัดเจนแจ่มแจ้ง และประพฤติปฏิบัติให้ได้ให้มีความสะดวกมีความสบายมีความ แคล่วคล่องว่องไวในการที่จะสัมมาสัมมาสัมมาคือถูกต้องถูกต้องในที่ทุกคนทุกแห่ง ผมเหนื่อยแล้วไม่มีแรงจะพูดแล้ว เป็นโรค โลหิตไม่เลี้ยงสมอง lacunar infarct เขาเรียกกันอย่างนั้นโลหิตไม่เลี้ยงสมอง มันก็มีความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย แล้วก็มีความลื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 ม นั่นแหละโรคโลหิตไม่เลี้ยงสมอง มันจึงไม่มีแรงที่จะพูดจาแต่ก็ยังขอ อาสาขอสมัครขออดทนอดกลั้นที่จะพูดจาเรื่องความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้อง10 ประการคือสัมมาทิฏฐิสัมมา สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตอาชีโวเป็นต้นจนถึงสัมมาวิมุตติหลุดพ้นเป็นปริโยสารคือพระนิพพาน ขอให้ภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายเห็นเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดอย่างเดียวในพระพุทธศาสนา สูงสุดไม่มีอะไรสูงสุดเท่าและอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวในพระพุทธศาสนา คือสัมมัตตะสัมมัตตะสัมมัตตะ แปลว่าความถูกต้องความถูกต้อง และให้ประพฤติอยู่ในความถูกต้องความถูกต้องทั้งทางวัตถุสิ่งของ ทางร่างกายทางจิตทางสติปัญญาทางความมีตัวตนทางความว่างและความหลุดพ้น โดยการจงทุกท่านทุกๆคนอยู่เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ